สวัสดีค่ะ แก้มมันจากเพจแก้มมันขายส่งนะคะ วันนี้จะมาเปิดจองนะคะ เสื้อเชิ้ตพรีเมียมคละแบบนะคะไซส์ oversize แบบนี้เนื้อผ้าเป็นผ้าเชิ้ตพรีเมียมงานดีมากๆนะคะ หลากหลายสีหลากหลายแบบนะคะล็อต2ที่กำลังจะเปิดอาจจะเป็นแบบที่เยอะกว่านี้นะ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ลาย นะคะเพราะที่โชว์อยู่เป็นของล็อต1นะคะ เพราะว่า มาใหม่เยอะตลอดทุกคอลเลกชันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซ้ำจำเจนะคะอู้สวยสวยแน่นอนเลยลูกค้าใส่กับยีนธรรมดายังสวยเลยค่ะ แบบนี้เนาะให้ดูลายใกล้ ๆ ถึงความสวยของมันลูกค้างานสวยมาก
เนื้อผ้าดีมาก
ใช่แล้วสีสันสดใสเป็นเชิ้ตพรีเมียมนะคะ ลูกค้าใส่แล้วไม่คันนะ บางทีเชิ้ตบางผ้าจะคัน อันนี้ไม่คันแน่นอนนะคะหนึ่งแบบจะมีหลายสีนะคะ แต่ที่โชว์อยู่พูดตรงจะสวยกว่าล็อตแรกเสมอล็อต1ล็อต2ล็อต3 2 3 4 จะสวยกว่าล็อตแรกตลอดนะคะ ลูกค้านี่ อันนี้จะเป็นคอบัวนะคะ อันนี้สวยมากซัมเมอร์นี้ใครไม่มีต้องจัดแล้วนะคะหนึ่งลายจะมีหลายสีนะคะ ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 ตัวนะลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นปกเหลี่ยมด้านหน้าเป็นปกกลมนะคะ ลูกค้าสวยมาก เอาไปขาย up ราคาได้เลยลูกค้าพวกเนี้ย up ราคาได้เลยนะคะ มีหลายแบบนะลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีแต่สีสดใสนะ อันนี้ก็สวย อันนี้คือแบบสไตล์ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้างานน่ารักงานสวยมีทั้งสีสดใส และสีแบบว่านี่ผู้ดีเลยค่ะ คุณหนูสุดๆนะ นี่น่ารักมากนะคะ ลูกค้าน่ารัก ดูเลยแล้วลายน่ารักมากกิมมิคคือแบบมีกระเป๋านะคะ เนื้อผ้าดี cutting เนี้ยบดีสุดๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย อันนี้น่ารัก อันนี้ลูกค้าหนูบอกเลยนะว่า rate อะปกติแล้วจะแพงกว่านี้นะคะ อันนี้คือเราได้ในราคาที่โรงงานเขาส่งให้ผลิตโดยตรงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะ ปกติที่แบบตลาดค้าส่งอ่ะเสียงแหบเลย <coughs> ขออภัยค่ะ ตลาดค้าส่งในกวางโจวอะ rate ราคาจริง ๆ แพงกว่านี้นะคะ แต่นี้ลูกค้าได้ราคาที่ถูกสุดๆเลย เห็นไหมมีหลายแบบด้วยนะคะนี่ ใครที่แบบว่ายังแบบเพิ่งเจอเราครั้งแรกนะคะ ลูกค้ายังไม่อยู่ในกลุ่มไลน์ขอเข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ แล้วเรามีกลุ่มไลน์อัปเดตสินค้าขายส่งนะคะ ลูกค้าเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เนี่ยมีหลาย pattern สวยมากลูกค้า อันนี้คือจะเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อย เนื้อผ้าดีมาก ลูกค้ายิ่งใหญ่อลังการสุดๆเลยนะคะ แบบค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าของล็อตหนึ่งอะค่ะ ลูกค้าแบบจะเหลือแค่เท่าที่โชว์เลย เพราะว่าเราเอาของที่แบบเหลือจากลูกค้ามาเปิดจองอีกทีนึงเนาะจะเยอะมากนะคะ แล้วก็สวย นี่เห็นไหม แบบเยอะอันเนี้ยผู้ชายใส่ได้เลยนะคะ ลูกค้าซัมเมอร์นี้ต้องมีนะคะ เสื้อฮาวาย บางบ่าคนไทยจะติดกับคำว่าเสื้อฮาวายนะลูกเนาะเพราะว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตแหละ แต่ว่าจะติดเป็นเสื้อฮาวายก็ได้ไม่ติดนะคะ มาทางนี้ได้เลยลูกมา นี่อันนี้ลายนี้น่ารักแต่ละลายก็จะมีหลายสีค่ะลูกค้าเอาไปทำราคากันนะคะจริงๆซื้อใส่เองก็ได้เนาะ10ตัวซื้อใส่เองได้เลยลูกค้า10ตัวนี้หมดแล้วเนาะประมาณนี้
จริงๆขายไปงานรุ่นนี้ทั้งร้านได้เลยครับ
ใช่เนี่ยลูกค้าไปออกบูธอะไรได้เลยสวยมากนะคะนี่ก็ซื้อให้แฟนก็ได้ใครที่จะซื้อไปใส่เอง5ตัวอย่างเงี้ย เพราะหนูจะค้าให้หมดเลยไม่ใช่มีแต่สีหวานนะคะทุกสไตล์โทนสีเลย5ตัวแบบไม่ซ้ำ10ตัวแบบไม่ซ้ำนะคะลูกค้า20ตัวก็ไม่ซ้ำนะคะเพราะว่าเปิดล็อตใหม่เนี่ยก็จะของเยอะเนาะเท่าที่โชว์มันมีแบบน้อยเพราะว่าหนูส่งให้ลูกค้าไปหมดแล้วนะคะ
ให้ส่งให้ลูกค้าไปแล้ว
ใช่ประมาณนี้เนาะใครสนใจสามารถทักสั่งได้เลยนะคะทั้งทาง LINE แอดนะคะแล้วก็เพจแก้มเงินขายส่งนะคะชอบสินค้าที่มีคุณภาพราคาดีคุณภาพเยี่ยมแบบนี้นะคะต้องแก้มเงินขายส่งนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ